เอ๊น้องเดียว นี่ไงน้องเดียวลูกของแม่นวลนะคะ เมื่อกี้ที่พาไปดูแม่กำลัง ออกไข่ชุดที่สองทั้งทั้งที่ลูกยังตัวแค่นี้เองดูสิ แม่ออกไข่อีกแล้ว <laughs> น้องเดียวที่ว่าตาบอดไปข้างหนึ่งนะคะ บอดสนิทตอนแรกเขาเป็นแผลเจ็บแบบเวอะเลยอ่ะแบบตาแบบเลือดออกแล้วก็เป็นแผลสุดท้ายก็ตาปิด คิดว่าเขาจะบอดสนิทนะคะ แต่ว่ารักจังเอามาเลี้ยงมาดูแล ประมาณไม่เกินอาทิตย์นะคะ ตาน้องก็ดีขึ้น และตอนนี้น้องก็แข็งแรงสมบูรณ์แล้วน้องก็มาเดินหากินเองนะคะ แต่ก็ติดตามรักจังอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ก็ ก็ปล่อยเขาบ้างเขาก็ดูแลตัวเองได้ แต่ว่าเวลาเราไปไหนมาไหนเขาก็เดินตามใช่ไหมน้องเดียวลูกน้องเดียวมาหาแม่เร็วน้องเดียวมาน้องเดียวจ๋ามาหาแม่มาน้องเดียวเดินมาหาแม่เร็วเดียวน้องเดียวมาเดินมาหาแม่เออน้องเดียวคนเก่งมามาอ่ะมามามาแม่อุ้มนะมาแม่อุ้มมาน้องเดียว ไม่ให้แม่อุ้มเหรอลูกอืมถ้าตอนเย็นเราจะวิ่งหาได้เวลาจะนอน หรือเวลาจะกินข้าวหิวนู่นนี่นั่น แต่ตอนนี้เขาสบายๆเขาไม่มาแบบไม่ตามแจมากหมายถึงว่าไม่ต้องมาให้เราอุ้มนู่นนี่นั่น แต่เวลาเขาอยากจะมาให้เราอุ้มเขาก็จะเดินเข้ามาหานะคะ แต่ตอนนี้เขาอยากจะไปกินเองตามธรรมชาติใช่ไหมลูกเดินไปหาอะไรกินเองนะเนี่ยเวลาเรามาทำสวนเขาจะมาเมื่อคืนนี้ขุด หลุมตรงนี้นะคะ ปลูกต้นไม้นะคะเขาก็จะมาคุ้ยเขี่ยหาตัวอะไรกินใต้ดินไหนดูรู้สิมีอะไรให้หนูกินไหมลูกใต้ดินเนี่ยลูกหนูมาดูสิลูกน้องเดียว เดียวมาดูสิน้องเดียวน้องเดียวมาดูเนี่ยน้องเดียวมาดูเดี๋ยวมีอะไรกินไหมลูกมาดูนี่นี่นี่แม่ขุดอยู่ลูกเนี่ย ดูสิมีอะไรกินไหมคะอ่าน้องดูสิคะน้องดูสิคะมีไหมคะ มีแมลงไหมลูกเออลองดูสิลูกโอ้คนเก่งของแม่ อ่ะน้องเดียวคนเก่งของแม่น้องดูสิคะน้องดูสิคะมีอะไรให้หนูกินไหม เอ๊มีไหมเอออ่ะเขี่ยเอานะลูกนะ เขี่ยเอานะคะ คนเก่งของแม่ น้องเดียวหากินเองนะเดี๋ยวแม่ไปข้างบนบ้านก่อนแม่ไปกินข้าวหนูอยู่ในสวนนะลูกนะ น้องเก่งแล้วคนเก่งของแม่นะหากินเองน้องเก่งมากๆแล้ว น้องเดียวคนเก่ง น่าเอ็นดูไหมคะเห็นไหมคะเขาเป็น เขาก็เหมือนนกอะเนาะแต่ว่าเขาเป็นไก่ว่าเขาจะตัวโตกว่านกแต่ตอนเด็กๆเนี่ยเขาน่ารักคือถ้าเกิดไก่เราไม่ได้เลี้ยงเองนะคะเราไม่สามารถจับเขาได้เขาจะวิ่งหนีเขาก็จะกลัวเขาจะเรียกว่า คือเขาจะระแวงภัยแต่ถ้าเราได้เลี้ยงเขาดูแลเขาเขาจะไว้ใจเรานะคะเขาจะให้เราจับเขาจะอยู่กับเราใกล้ชิดเหมือนเราเป็นแม่เขา อันนี้ก็เลยแบบ เรียกว่าเอ็นดูเขาอะเนาะก็หลงรักเขาไปแล้วอะน่าสงสารเนี่ยเลี้ยงแต่หลายรุ่นมาแล้วค่ะเลี้ยงแต่เด็กๆเนี่ยเขาน่ารักนะคะพอเราเลี้ยงเขา จนกระทั่งเขาโตโตแค่ไหนเขาก็ยังไว้ใจเราให้เราจับให้เราเล่นด้วยแล้วก็มาหาเราแล้วเขาจำชื่อเขาได้ด้วยนะคะเราตั้งชื่อให้เขาเขาก็จะรู้ว่าเขาชื่ออะไรแล้วเขาอยู่ไกลๆเราเรียกมาหาเขาก็จะมาหา <laughs> นี่คือความน่ารักของไก่นะคะเขาก็แสนรู้เหมือนสัตว์ทั่วๆไปนั่นแหละ ถ้าเราเลี้ยงเขาดูแลเขาอย่างดีนะคะเขาก็จะ รู้จักคนเลี้ยงนะคะแล้วก็ตามติดแล้วก็ไว้ใจแล้วก็รักเราเหมือนที่เรารักเขานั่นแหละนะ <laughs> เอ็นดูน้องเดียวจ๋าน้องเดียว ในสวนนะ แม่ไปกินข้าวก่อนนะ หนูเล่นอยู่ในสวนนะ โอเคนะคะ